ออกไปใช้ชีวิตเร่งรีบมลภาวะเป็นพิษ PM 2.5 เป็น junk food ฟาสต์ฟู้ดเชื่อว่าทุกคนนะคะทราบว่าพฤติกรรมไหนที่เป็นพฤติกรรมที่ทำลายสุขภาพ และเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงหรือป้องกันมันได้ แต่เคยเป็นไหมคะ บางทีการที่เราออกไปใช้ชีวิตชีวิตของเรามีความเร่งรีบ การที่จะเลี่ยงมลภาวะเป็นพิษ หรือแม้กระทั่ง PM 2.5 ที่เจออยู่ทุกวันขนาดเรามีความพยายามแล้วแต่บางทีมันก็ยังหลุดรอดเข้ามา หรือแม้กระทั่งการที่เราต้องกินนะเวลานั้นเนี่ยคืออะไรที่มันสามารถที่จะกินได้ในเวลานั้น เราก็ต้องจัดการให้กับร่างกายเราก่อน มันจึงเป็นเรื่องที่เลือกได้ยาก อาหารไม่ว่าจะเป็น junk food ฟาสต์ฟู้ดเนี่ยถึงเข้ามาในชีวิตของเราได้เป็นเรื่องที่ปกติในทุกวันนี้ พฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ทำลายสุขภาพอย่างที่เล่ามาทั้งหมดอะค่ะเป็นตัวการที่ทำให้เกิดการสะสมการอักเสบและเกิดความเสื่อมจากภายใน ซึ่งความเสื่อมจากภายในพี่ขอเรียกมันว่าภัยเงียบ ภัยเงียบเนี่ยเป็นตัวการสำคัญค่ะที่จะทำให้เกิดการเสื่อมการอักเสบสะสม รวมถึงเป็นที่มาของการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ รวมถึงโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็โรคยอดฮิตต่างๆ ที่เราเป็นและมีอัตราการตายมากที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมองอัลไซเมอร์นะคะ หรือแม้กระทั่งโรคไต โรคตับ หรือโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ รวมถึงสโตรกที่เป็นโรคยอดฮิตด้วยค่ะ จึงเป็นที่มานะคะของการเกิดเป็น Nametis ค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในอุดมคตินะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการย้อนอายุเซลล์ และเป็นผลิตภัณฑ์ช่วยสำหรับคนที่อยากจะดูแลตัวเองแต่ยังไม่มีเวลา